แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกวันนี้ไข่ดีไข่เสียถูกคัดแยกด้วยเครื่องจักรแบบแม่นยำสุดๆแล้ว ไข่แต่ละฟองเรียงเป็นระเบียบบนสายพาน ส่วนด้านล่างคือชุดตรวจสอบสุดล้ำ เซ็นเซอร์จะสแกนไข่แบบเรียลไทม์จับได้ทันทีถ้ามีฟองไหนผิดปกติ จากนั้นระบบจะสั่งแยกอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นแขนกลดันออก หรือแรงลมเป่าออกไปทำให้ไข่เสียถูกคัดทิ้ง ส่วนไข่ดีไหลต่อไปยังขั้นตอนถัดไปแบบลื่นปรื๊ดโดยไม่ต้องมีคนแตะเลยแม้แต่นิดเดียว อีกวิธีที่เห็นได้บ่อยก็ง่ายและตรงไปตรงมามากๆ คนงานจะนำแผงไข่วางไว้เหนือไฟแรงสูง แสงจะทะลุผ่านเปลือกไข่ทำให้ไข่เสียที่สีผิดปกติ ถูกมองเห็นได้ทันที จากนั้นก็หยิบออกแบบง่ายๆ ส่วนไข่ดีก็เอาไปแพ็คใหม่ได้เลย สะดวกและรวดเร็วสุดๆ สิ่งที่ล้ำไปกว่านั้นคือ ระบบอัตโนมัติยังสามารถตอกไข่ดี และแยกไข่แดงไข่ขาวต่อแบบรวดเดียวจบ ใช้หลักความต่างของความหนาแน่น บวกกับการสั่นของเครื่องมือเฉพาะทาง และตะแกรงกรองความเร็วสูงทำให้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวไหลเข้าภาชนะเก็บอย่างเป็นระเบียบ ประหยัดทั้งเวลาและแรงคน ช่างมีหน้าที่แค่ใช้ไข่สดๆเหล่านี้ไปทำอาหารต่อเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีทำให้การจัดการวัตถุดิบเปลี่ยนไปแบบสุดขั้วทั้งเร็ว ทั้งแม่น และมีประสิทธิภาพเกินคาดจริง ๆ